KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
Why I fall in love.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Why I Fall in Love กับอุ้ม
และน้ำหวานนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะมารีวิวนิยายจริงๆมันต่อเนื่องจาก
ใช่แล้ว
EP ที่แล้ว
ใช่แล้วยังคงเป็นนิยายของคุณ jittirain อยู่
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นนิยายในเซตเดียวกันด้วยจะว่าไปแล้วอะเนาะ
อืม
เพราะคราวที่แล้ว episode ที่แล้วเนี่ยเราคุยเรื่องของวิศวกรรมประสาท
อืม
วันนี้ก็มาภาคต่อของวิศวกรรมประสาท
ใช
ซึ่ง่เป็นสายรหัสเทวดาเหมือนกัน
อยากรู้จริงๆว่าจะหล่อขนาดไหนเนี่ย
ใช่
สายรหัสเทวดาเนี่ยยังรู้สึกว่าแบบถ้าเรื่องนี้เอามาทำเป็นซีรีส์จริงๆอะ
อืม
ตัวละครต้องเป็นใคร
ใช่
มีอยู่ในหัวเยอะแยะเลยแต่แบบเอ๊ะหล่อพอหรือยัง
แต่ว่ามาบอกก่อนว่าวันนี้เราจะรีวิวนิยายอีกหนึ่งเรื่อง
เออ
ชื่อเรื่องวิศวกรรณโยธา
อืม วิศวกรรณโยธา
ใช่ ซึ่งเรื่องของวิศวกรรมประสาทเนี่ยเป็นของพี่อาร์ม พี่อาร์คกับน้องอาร์ม
พี่อาร์กับน้องอาร์ม
ซึ่งพี่อาร์คเนี่ยเป็นหนึ่งในสายรหัสเทวดาน้องอาร์มด้วย
อืม
พี่อาร์คปี3น้องอาร์มปี1
เป็นสายรหัสที่อินดี้พอสมค่วรเลยทีเดียวคู่แรก
ใช ใช่พอมาเรื่องวิศวกรรณโยธาเนี่ยพี่อาร์มก็กลายเป็นพี่ปี2แล้ว
อืม
ต้องมีน้องรหัส
ถูกต้อง
ซึ่งน้องในสายรหัสเทวดาก็ยังคงความเป็นสายรหัสเทวดาอยู่
ยังหล่อน่ารัก
ใช่ น่ารักเหรอ
ก็มีบ้างนะหล่อใสๆอะเธอ
หล่อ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  หล่อมุมเข้มเปล่าคนเนี้ย
ก็ได้อยู่
สายรหัสเทวดา
เขาก็มีมุมของเขาอยู่เหมือนกัน
มุมมุ้งมิ้งของเขา
มุมมุ้งมิ้งของเขาแต่ว่ากว่าที่มุมมุ้งมิ้งจะออกมาเนี่ย
ใช่ ก็ยาวนานเหลือเกิน
ครึ่งเรื่องเข้าไปแล้วไหม
เก๊กเก๊กเก๊กเยอะ
เออ ครึ่งเรื่องเข้าไปแล้วไหม
ใช่พระเอกของเราเรื่องนี้ก็คือ
โยธานั่นเอง
โยธา เนี่ยมีฝาแฝดด้วยพี่อุ้ม
ก็ชื่อไฟฟ้า
ไฟฟ้าซึ่งต่อเนื่องมาอีก
จริงๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นเล่มที่3
ใช่ แต่ว่าตอนนี้คุณ jittirain น่ะยังเขียนไม่จบ
ถูก
แต่ว่าสามารถไปอ่านได้ตอน2ตอนนะในเด็กดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาขอพักก่อน
กลัวว่าอ่านแล้วมันจะติดไง
ติดจริงๆอ่านแล้วติดแล้วซึ่ง
เออ คือแค่ 2ตอนแล้วแบบ โอ๊ย ฉันอยากอ่านต่อเนื่อง
เพราะว่าแฝดคู่นี้ไฟฟ้ากับโยธาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด
อืม
คือไฟฟ้าเนี่ยก็จะแบบ ล่าเริง friendly
ใช่ ถูกต้องสดใส
เข้าได้กับทุกคน คือโลกต้องเห็นไฟฟ้า
ทะเลนนิดๆนึงอ่ะ
ใช่ แล้วพอมาโยธาก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
เงียบขรึมเหมือนมีอะไรอยู่ในใจตลอดเวลา
เป็นเงียบขรึม ใช่
แต่สุดท้ายและท้ายสุดเขาก็ถูกควักหัวใจไม่ใช่สิมี
เอาออกมาพิสูจน์
<laughs>
<laughs> เอาบอกรุ่นเลย
โดยนายเอกของเรา
ใช
นั่นก็คือกันยุคนนั่นเอง
่
โอ้โห
ใช่
ชื่อแบบ
ชื่อแปลกมาก ชื่อแปลว่าอะไรคะ
ชื่อ
การยุคคน
หูสองข้าง
หูสองข้างแล้วใครมีหูสามข้างมั้ง
คือชื่อ <laughs> คือชื่ออะ เหมือนกับแบบ คือถ้าไม่ได้แบบว่าดูแนวปูพื้นเรื่องมาก่อนคิดว่าแบบคุณชายไหม
เออ ใช่
ดูแบบเออ
อ่ามียุคคนยุคคนอะไรเงี้ยใช่ป่ะเออแต่ว่าพระเอกกับนายเอกเรื่องเนี้ยเขาอ่ะได้เจอกันด้วยชื่อเนี่ยแหละมาแบบว่าสะดุดสะดุดความรู้สึกกันที่ชื่อ
เออใช่ อืม ใช่
ใช่ใช่ไหม
เออ
เออ
ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยนายเอกอ่ะจริงๆเขาเป็นคนแบบสดใส
อืม
สดใสแล้วก็แบบคุยเก่งมาก
ใช่
คุยจนรู้สึกว่าแบบเป็นคนที่พี่ๆน้องๆในคณะเนี่ยถ้าเห็นปุ๊บอ้าวไอ้กันมาแล้วเออความสดใสเขานำมาก่อนแต่ว่าพอโยธามาปุ๊บเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่า
อืม ใช่ใช่ใช่ โลกอึมครึม <chuckles>
เมฆอึมครึม คือฝนจะตกเมื่อไหร่ไม่รู้
ใช่แต่จริงๆน้องก็ไม่ได้อะไรนะแค่แบบว่าเป็นคนที่ไม่รู้จะเข้ากับใครยังไงหรืออะไรยังไง
ใช่แต่ว่าช่วงแรกอ่ะนายเอกของเราหรือคนในคณะอาจจะเขาเรียกว่าสับสนกันสักนิดนึงระหว่างไฟฟ้ากับโยธาก็จะทักผิดทักถูกเหมือนนายเอกตอนแรกๆก็เอ๊ะทำไมเพื่อนเราดูสดใสจังเลยคุยกับเราได้เยอะแยะมากมายแต่พออีกวันหนึ่งทำไมมันเงียบจังวะ
อืม อืมอืม ใช่ใช่อืม อืม อืม ใช่ ใช่ประเด็นสำคัญของเรื่องก็คือว่า นายเอกของเราเนี่ยเป็นรูมเมทใช่ไหม
อืม ถูก
เออ
ตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้ตั้งใจ
เออ
แต่มันแบบว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาอยู่ด้วยกันอืม
ใช่ เออ
แล้วก็ พระเอกของเราเนี่ยก็เป็นอย่างที่บอกไปเป็นคนที่แบบดูลึกลับ
ใช่แต่จริงๆเราก็คือเป็นผู้ชายอบอุ่น
อืม
อืม
ตอนกลางคืนไม่ค่อยอยู่ห้อง
เออ
ไม่รู้ว่าไปไหน
ไอ
มันก็เลยทำให้ทั้งเพื่อนของนายเอกเองนะคะหรือว่าเพื่อนของการยุคนเนี่ยกับตัวนายเอกเองเนี่ยก็สงสัยเฮ้ยมันไปไหนกันได้ทุกวัน
อืม อืม ใช่ ใช่
เออก็เลยแหมด้วยความอยากรู้อยากเห็นตามไปเจออยู่ที่จะบอกว่าเป็นผั
ผับ อืม
บกึ่งร้านอาหารไหม
ร้านเหล้าแล้วกัน
เออร้านเหล้า
เออ
ร้านหนึ่งซึ่งมันก็มี เขาเรียกว่าที่มาที่ไปของร้านนี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นร้านที่พี่ชาย
พี่ชายของพระเอกไปเปิดอยู่
เป็นเปิดอยู่แล้วก็มีหุ้นส่วนอยู่คนนึง
อืม
นี่แหละหุ้นส่วนคนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ทำให้พระเอกของเราเหมือนกับแบบมันมีความหลัง
ใช่มีอะไรที่ยังปล่อยไม่ผ่านยังมีความ
อืมยังไม่ move on
ยึดติดใช่ยังไม่ move on
ยังไม่ move on ออก
ใช่
เขายังมีความหลังกันอยู่แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าฉันก็ยังจะต้องตามรุ่นพี่คนนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
ไม่ว่าเขาจะคิดกับฉันยังไง
ทั้งที่รุ่นพี่คนเนี้ยมีแฟนแล้วด้วยเออแล้วมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าแฟนของรุ่นพี่คนเนี้ยมามีปัญหากับพระเอกทำให้พระเอกต้องเจ็บตัวแล้วก็ผ่านไปถึงนายเอกของเราที่เข้าไปเห็นเหตุการณ์ก็บังเอิญไปเจ็บตัวไปด้วยอะไรเงี้ยเออ
ถูกต้อง อืม อืม ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพระเอกอ่ะเขาไม่ได้มีปมแค่เรื่องความรักอยู่เรื่องเดียวเกี่ยวกับ
อืม
ความรักแบบหัวใจกุ๊กกิ๊กแบบนี้
ที่ผิดหวังเออ
เขามีปมเรื่องของครอบครัวด้วยคือแบบช่วงเด็กๆอ่ะ
ใช่ อืม
คือเหมือนกับพ่อกับแม่แยกทางกันใช่ไหม
ใช่เราเป็นแฝดไงเราต้องแยกกันอยู่กับแฝดแฝดคนหนึ่งคือไฟ่ฟ้าเนี่ยไปอยู่กับแม่
ใช อืม
แล้วโยธาเนี่ยก็ต้องไปอยู่กับพ่อแต่ด้วยความที่คิดว่าแม่จะเลือกตัวเองไปด้วยไปอยู่ด้วยแต่ว่าสุดท้ายแม่ไม่ได้เลือกก็เลยทำให้ฝังใจว่าเป็นคนที่แม่ไม่ต้องการอะไรแบบเนี้ยเป็นปมในใจ
อืม เป็นปมในใจ อืม
แต่ด้วยความสดใสของนายเอกของเราเนี่ยแหละทำให้แบบเหตุการณ์ค่อยๆดีขึ้นเนาะแล้วที่บอกว่าตอนแรกที่เขาได้มาอยู่เป็นรูมเมทเดียวกันเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่บางความบังเอิญนะพี่อุ้มสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นความตั้งใจของพระเอกของเรานั่นเอง
อืม เอาจริงๆนอกจากความตั้งใจของพระเอกแล้วเนี่ย
เออ อืม
คือด้วยความเป็นฝาแฝด
เออ
ไฟฟ้าเองเนี่ยมันก็น่าจะรู้นะ
แม่งก็รู้เอ้ยมันก็รู้อะไร
<chuckles> เออมันก็น่าจะรู้ว่าแบบว่า
<laughs> ใช่ สนับสนุนไงเออ
เออแฝดของตัวเองเนี่ยนิสัยอะไรยังไงรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีความพิเศษมันมีความเอ็นดูกันยุคนเหลือเกิน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ แต่เอาจริงๆนะตอนแรกระหว่างไฟฟ้ากับโยธาคนที่เจอกับน้องกันเนี่ยก็คือไฟฟ้าเจอก่อนเป็นคนแรกแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยไอ้กันเนี่ยก็ไปทักผิดโยธาว่าเป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้า ถูกต้องแต่คือเขาก็มีการสนทนาอยู่เหมือนกันนะแต่ก็แบบอย่างที่บอกไปเหมือนเป็นร่างหนึ่งร่างสองทำไมวันนี้แกสดใสจังวะอีกวันหนึ่งทำไมแกแบบทำไมแกเงียบใส่ฉัน
เออ ใช่ ใช่ เออ ใช่ ในหนังสือเล่มเนี้ยนักเขียนอะคุณ
อืม
jittirain น่ะเขียนได้แบบราบรื่นลื่นไหลดีมากแล้วก็
อ่านได้เรื่อยๆไม่เบื่อเลย
ใช่ถ้าพ่วงไปถึงเรื่องแรกแล้วต่อเนื่องมาเรื่องที่สองเนี่ยสายรหัสเทวดาที่เราพูดอะที่มีพี่ญี่ปุ่นพี่อาร์คพี่อาร์ม
พี่เจด
พี่เจดอะไรเงี้ยแล้วก็ยังกลับมาให้เห็นได้ในเรื่องวิศวกรรณโยธาอยู่ก็ยังคงมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยพี่อาร์คพี่อาร์มก็จับสังเกตน้องตัวเองได้โยธาอะไรเงี้ยว่ารู้สึกอะไรกุ๊กกิ๊กกับนายเอกของ
อืม อืม นี่แต่พูดถึง
นางเอกของเราเออ
พี่อาร์ม
เออ
นิดนึงทำไมพี่อาร์มชอบซื้อเสื้อนอน <chuckles> ชุดนอนให้น้องโยธาแบบ
<laughs> เออ เออ น่ารักกุ๊กกิ๊กน้องก็ใส่เนาะอะไรเงี้ยเออ
ลาย <chuckles> เออ เดี๋ยวตัวเองคือสายรหัสเทวดาเราก็งงแอบงงเหมือนกันนะ
คือ เรา ใช่รู้สึกว่านักเขียนเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีแล้วก็เล่าเรื่องได้ลื่นไหล
อืม
ดีมากจนรู้สึกว่าอยากเห็นมันเป็นซีรีส์อ่ะพี่อุ้มแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเอ๊ะแล้วเราอยากเห็นใครเป็นพระเอกกันแน่หรือว่าสายรหัสเทวดามันต้องมีคนประมาณไหนมันถึงจะมาเป็น
ใช่ อืมแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์อะคุณ
อืม
มันจะออกมาแค่สอง episode มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม่
ใช
คือมันเหลืออีก episode หนึ่งเนี่ยอาจจะต้องแบบ
ใช่ อีกซีรีส์อีกเล่มหนึ่งอีกช่วงหนึ่งต้องรอให้เขาเขียนให้จบก่อนเนาะ
เอออีกเล่มหนึ่งก็คือเรื่องของไฟฟ้า ก็อาจจะแต่ก็ไม่แน่เพราะ
เออ นี่ ก็ตามอ่านในเด็กดีอยู่ตลอดนะเราเอาเมื่อไหร่ตอนใหม่จะมาวะอะไรเงี้ย
<chuckles> คือพออ่านแล้วมันติดพันไงคุณคือเล่มหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่อง
ใช่ อืม
ลึกซึ้งมากนักเพราะว่ามันจะไปอยู่ที่เล่มสองแต่ว่า
ใช่ เล่ม
เล่มหนึ่งคือมันเหมือนกับว่าเป็นการบอกเล่าความเป็นมาเป็นไปของตัวละคร
ค่ะ อืม ใช่
อืม
เล่มสามเนี่ยจะเป็นเรื่องของชื่อเรื่องวิศวะกับไฟฟ้า
วิศวะกับไฟฟ้า
ใช่เพราะฉะนั้นเราเดาได้เลยว่า
พระเอกชื่อ
ไฟฟ้าหรือเปล่าไฟฟ้าจะเป็นพระเอกหรือนายเอก
ไฟฟ้า นายเอกอันนี้ก็ต้องมาเดา
เออเออนั่นแหละแต่ไฟฟ้าน่าจะเป็นพระเอกนะ
เราก็มาดูเราว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
<laughs> เออ ใช
แล้วก็ดูไปดูมาเรื่องนี้ตัวละคร
่
พระเอก
อืม
คล้ายๆสารวัตร
สารวัตร
คันกู
อ๋อที่เป็นคนเงียบขรึมอ้าวค่นเขียนเดียวกันค่ะพี่อุ้มเรายังไม่ได้รีวิวเรื่องนั้นเลย
ใช ใช่ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวหยิบมาเออคือเราจะเอาของคุณ
ค่อยๆกระเถิบ
jittirain ให้ครบเลยไหม
มาเป็นซีรีส์
มาเป็นซีรีส์
มาเป็นซีรีส์เลยเราค่อยๆกระเถิบไปเรื่อยๆแต่จริงๆอย่างที่เราบอกอ่ะไม่ใช่แค่นิยายนะไม่ใช่นิยายที่เป็นหนังสือเราจะมีแบบในจอยด้วย
เออ เออ อ่ะ ใช่ ใช่
เราก็จะหยิบมาหรือ
เดี๋ยวเราสรุปก่อนว่าวิศวกรรณโยธาเนี่ยเป็นเรื่องที่เราแนะนำให้คุณผู้ฟังอ่ะ
ไปหามาอ่าน
ไปหามาอ่าน
ไปหาซื้อมาอ่านจะเช่าก็ได้จะไปซื้อก็ได้
ใช่ ถ้ายังไม่มั่นใจที่นี่มันจะมีงานหนังสือแล้วพี่อุ้ม
โอ้ยถูกต้อง
เราก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากลองทดลองอ่านก่อนไปหาได้ในเด็กดีเพราะว่าคุณ jittirain ลงผลงานอยู่ในเด็กดี
ถูกต้อง
ใช่ค่ะเป็นเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องในวัยมหาวิทยาลัยก็อยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์อีกแหละ
จริงๆคนอ่านอย่างเราๆเนี่ยวัยก็เลยมหาวิทยาลัยมาแล้วล่ะ
แต่เรานึกภาพได้ไง
ถูกต้องไงก็คือแบบว่ามันเข้าถึงทุกเพศทุกวัย
ใช่เพราะว่ามันคือเรื่องของจินตนาการค่ะพี่อุ้มสมัยเราเรียนเราอาจจะไม่เจอว่ามีอย่างพี่อาร์พี่อาร์เป็นสายรหัสแล้วมาเป็นแฟนกันหรืออะไรประมาณนั้น
โอ้ยถ้ามีขนาดนั้นดิฉันกรี๊ดตายเลย
ใช่พูดถึง NC เล่มนี้หน่อย
<laughs>
ได้ข่าวว่าอ่านแล้วจนแบบว่า
อาจจะไม่
ขอยืมเล่มมาอ่าน NC หน่อย
เดี๋ยว อาจจะไม่ได้อุดจมูกเอายาดมไปอุดจมูกเหมือนทางพี่อาร์คพี่อาร์ม พี่อาร์คกับน้องอาร์ม
เออ
คืออันนี้เขาก็ในระดับหนึ่ง
โยธาก็หื่นใช้ได้เลย
<laughs> อย่าไปเน้นตรงนั้นมากเอาแบบว่าเป็นสีสันของนิยาย
อ๋อ ใช่ค่ะก็สนุกดี
แต่เราก็เชื่อว่าหลายๆคนก็แบบว่าเดี๋ยวขอเปิดดูนิดนึงสิ
ใช่เรียกได้ว่าเล่มเนี้ยครบรส
อืม
เรื่องของปมเบื้องหลังของตัวเอก
อืม
เรื่องของความสัมพันธ์ของรุ่นพี่รุ่นน้องความสัมพันธ์ของเพื่อนและรวมถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยเนาะ
อืม อ๋อเรื่องของครอบครัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดิฉันก็ไม่ได้คาดถึงว่าแบบ
ครบเลย จะมี
พ่อตาจะเป็น โอ้ยอยากสปอยแต่เดี๋ยวไม่เอาดีกว่าให้ไปอ่านเอง
ใช่ ใช่สรุปว่าเราอ่ะสองคนรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเหมาะสมที่จะมาแนะนำ
อืม ถูกต้องแล้ว
แล้วก็อยากให้คุณผู้ฟังที่แบบ มีความชื่นชอบในนิยายวายเหมือนเรา
อืม
ไปหามาอ่านดู
แล้วก็สามารถที่จะแนะนำนิยายวายกันมาได้นะคะอยากให้เรารีวิวเรื่องอะไรบอกกันมาได้ทางคู่หู
เนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
.fm
และทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมามันก็เป็นเหตุผลว่าทำให้เราหลงรักนิยายวาย
อืม
That's why I love you so ค่ะสำหรับ episode นี้น้ำหวานกับอุ้มก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Why I fall in love.
KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง